สวัสดีครับ คุณป้า นวล นะฮะ ยายเป็นกินกาแฟแล้วเป็นไงบ้าง
ก็หายเมื่อย ก่อนนะมันปวดเอวใช่ไหมปวดขา มันก็หายปวด มันก็ดีขึ้นหน่อย
กินตอนกินใหม่ๆเป็นไงบ้างยาย
ง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนจริงๆ
ง่วง อ่า แล้วปวดปวดเมื่อยไหมตอนกินใหม่
ก็ไม่ก็ปวดเหมือนกันแหละตอนใหม่ๆมันก็ปวดเมื่อย
ๆอ่า อ่ากินไปสัก
แล้วก็ง่วงนอนด้วย
กินไปสักกี่วันถึงจะหายปวดเมื่อย
เป็นอาทิตย์นะ
เป็นอาทิตย์หนึ่ง แล้วเป็นอะไรอีกนอกจากปวดเมื่อยแล้วเป็นอะไรอีก
ก็ไม่เป็นอะไรนะ มันก็ปกตินะ
อ่า นิ้วนิ้วยายอ่ะ
นิ้วหาย
อ๋อ
นิ้วหายล็อกเลยนะ
อ๋อยายเป็นนิ้วล็อกด้วย
เออ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ยาอะไรก็ไม่หายไม่หาย เป็นมาปีหนึ่งแล้ว
อ่า
มันก็ไม่หายสักทีก็ไม่กินกาแฟนี่มันก็หาย
อ๋อพอกินกาแฟเขาชะงุ้มไปก็
เออ
หายเลย
จ้ะ
ตอนนี้กินไปกี่กี่ห่อแล้วกี่ถุงแล้ว
เดี๋ยวนี่ตรงที่สอง
ถุงที่สองแล้ว
จ้ะ
อ๋อ เห็นผลตั้งแต่ถุงแรกแล้ว อ๋อ อ่านี่ ยายนวล นะครับ ที่กินกาแฟเขาชะงุ้มแล้วหายจากอาการปวดเมื่อย ตามร่างกาย แล้วก็นิ้วล็อก นะครับตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
ก็หายปกติแล้วก็
นะ ยายแกก้มๆเงยๆเป็นผู้ช่วยกุ๊ก
มันก็ดีขึ้นนะ
อยู่ที่ร้านอาหารนะก็ดี สุดยอดไหมยาย
สุดยอดเจ๊กนิ้วให้เลยสุดยอดเลย
โอ้ขอบคุณมากยาย
จ้ะ